อยู่ตาภาคเหนือนานเหลือเขตของเชียงใหม่ข้ามไปถึงเชียงรายอยู่มาหลายน้านปี ผ่านมา,มาแม่นครไดเจ็บไข้ได้ป่วยแค่หมอดมวยดับร้วังชีวาต้องใช้ธรรมะโอสดรักษาไล่ถูกเขาเวทนา นฝ่าสลบสามครั้งสามครากว่าจะกว่าทงชายความเพียรไม่ถอยศรัทธาไม่ลอยลับไปสติปัญญาไม่คลายแม้ตายไม่นึกกังวลจึงได้ทำที่งามลำคาตามรอยพระศา,าสดาก้าวฟ้าหลุดโพธ ตั้งโลกกัสสากเลิศล้นของปวงเทพและปวงชนล้นเกินกว่ากล่าวจีกล่าวถึงขั้นเจ้าคุณพระทำรรม,มาเจดี สิบปูมันองคนี้จากุดนท่านีมุง่งนามานี้มนพร้อมคณะศรัทธาหลายคนนั้นมาขอกราบให้มนแต่องค์พระอาจารย์มันให้จากเมืองเหนือ แสนเนินนานท่านรับคำนิมนต์นั้นจึงได้จากภากหนึ่ ำสูงลอยประเสริฐเล,ลิศล้ำงดงามและแสนอายอัศจรรย์ทุกคืนและวันเย็นใจทนวัดกะบนที่เคยเวียนว่ายหวังสอนสิบได้ขบพาย ที่จากมานานสิบวีพันปานที่ท่านจากมาครั้นพอถึงวันที่ท่านทำลาผู้ชนศรัทธาพระเนรต่างมาตามทรงมากมายที่สถานีเชียงใหม่ด้วยความเคารพเลื่อมใสพร้อมดวงใจที่ศรัทธา ก่อนที่ท่านจะจอจากไปจนรถไฟเคลื่อนขบวนอ่อตามเป็นรวนด้วยความาลัยจวกจนจะพ้นเชียงใหม่ก็ยังลอยคอยติดตามจนท่านกำหนดจิตบอกทวาดา และอวยพรต่างถอยคำให้อยู่เย็นเป็นสุขทุกรูปนามนี่ต้องติดตามมาทรงจงรีบกลับยาชายายหมู่เทเทวดาลายต้องจำใจรครวอครำาำาลา พอถึงกรุงเทพท่านเข้าพักวัดบรมนิวาสในระยะที่พักอยู่นั้นมีผู้คนมาถามปัญหากับท่านเป็นจํานวนมากซึ่งท่านก็ได้ให้ความอนุเคราะห์ต่อปัญหาที่เขาเคลือบแคลงสงสัยนั้นให้หายจากความสงสัยจนเกิดเป็นความทราบซึ้งประทับใจแก่ผู้ใคร่ในธรรมทุกรายไปด้วยความเมตตาเมื่อท่านพักอยู่กรุงเทพพอควรแก่การแล้วท่านก็ออกเดินทางไปพักที่โคราชตามคำอรัชนาของคณะสัทธาชาวนครราชสีมาต่อไป